สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Che Chef Play ครับวันนี้เราจะมาเล่นด่านมหายนะเหยียบลูกโป่งครับ
ปั่นจักรยานเหยียบลูกโป่ง
นี่ ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมแม่ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ ไม่รู้จะเหยียบลูกโป่งได้กี่อัน ประมาณเหยียบถ้าไม่แตกเปล่า เหยียบเลย
ไม่แตก
เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา เฮ้ย เย้
ปั่นเอาสิลูกไม่ใช่ลากเอา
โอ้ โห มีอุกกาบาตตกด้วย ลูกนี้ลูกนี้ นี่แน่ ลูกนี้ลูกนี้
ปั่นเอาสิ
สองลูกสองลูก นี่แน่ พุ่ง มา อย่ายิง เฮ้ยนี่ก่อนดิอุกกาบาตจะตก แนวแนว แนว แนว ไม่เหลือแต่หัวเป็ด ว้ายจะตก เหยียบหัวเป็ดก่อน อุกกาบาต อุกกาบาต แปะ เหยียบหัวเป็ดแปะ แปะ แล้วก็ แปะหมดแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็ เหยียบหัวเป็ดเลยเหยียบไปแล้ว เดี๋ยวจะหยิบให้ดูโอ้ย นี่แบบนี้ หยิบเลย <laughs> เออ หาแล้ว
กี่บ้า กี่บ้า
เอาพ่อโอ้ยหัวเป็ด หัวเป็ดอันใหญ่นะ อันใหญ่
เช
หายก็ บายบาย นี่แม่อันใหญ่